หนุมานเก่งมากกับใคร มัจฉานุคือตัวละครหนึ่งในตัวละครเรื่องรามเกียรติ์ค่ะ เป็นลูกชายของหนุมานกับนางสุพรรณมัจฉาที่เป็นเงือกนะคะ วันนี้เจไดรับบทมัจฉานุเดี๋ยวเจไดจะเล่าให้เราฟังว่าจะมาทำอะไร เชิญครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเจไดครับ วันนี้ผมจะมาแสดงโขนให้ดูครับ
พร้อมแล้วนะครับ
บัดเอ่ย บัด นั้น มัจฉานุ มัจฉานุถึงรักษา ถึงรักษา จะอยู่เอ่ยเอ่ย เห็นลิงใหญ่หมายใจ หมายใจ ว่ากัด ตรู ก็โบกหางก็โบกหางวางวู วางวู แหวกมาเอ่ย ทะยานขึ้นยืนขวาง ยืนขวาง ทาง ไว้แล้วว่าเวยแล้วว่าเวยลิงใหญ่ ลิงใหญ่ ใจกล้า ไม่ราให้เรา ให้เรา เฝ้าคง คา รักษา รักษา ด่านกัน ด่านกัน ข้างในเอ่ย ตัวท่านอาจบุก อาจบุกรุกรานจะข้ามด่านจะข้ามด่านไปตำบล ไปตำบล คนไหนเอ่ย ไม่รู้ว่า ที่วัน ที่วัน จะบัน ไร จงเร่งกลับจงเร่งกลับคืนไป คืนไป อย่าได้ช้าเอ่ย
เด็กๆนั่งลงนะคะ เด็กๆนั่งลงนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับเจไดด้วยค่ะ สุดยอดมากสมความพยายามและความตั้งใจเยี่ยมยอดเลยครับ เก่งมากเก่งมาก วันนี้อาจารย์ทรงธรรมมาหรือเปล่าคะ ผู้ปกครองขอปรบมือให้อาจารย์ทรงธรรมด้วยนะคะ เป็นผู้สอนเจได ขอบคุณมากนะคะ เยี่ยมยอดไปเลย